โอเคครับ Alphard คันนี้นะครับก็ทำการ calibrate กล้องรอบคันอยู่ครับ 360 องศาครับที่มาพร้อมกับจอ Android 2K ครับโอเคครับสักครู่เดียวครับโอเคครับ Alphard คันนี้ก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ จอ Android 2K Ram8 Rom128 ครับซึ่งมาพร้อมกล้อง 360 องศาครับ นี่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับเรามีบริการล้างสีดูดฝุ่นก่อนส่งมอบลูกค้าด้วยครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาชมภายในครับสักครู่เดียว ครับ Alphard คันนี้ก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับจอ Android 2K ครับ Ram8 Rom128 นะครับ มาในส่วนของกล้องรอบคันครับ360 องศาครับ หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนเลยครับ นะครับ เป็น 2D ครับ นี่ครับยังไม่พอนะครับแก้ไขจุดอับได้อย่างแม่นยำครับ 3D เลยครับนี่ฮะรอบคันเลยครับ เช็คได้ครับทุกมุมมองครับปลอดภัยไร้กังวลจริงครับ ออกจากที่จอดรถหรือถอยเข้าในซองที่แคบๆนะครับนี่ครับ นะครับ 2D 3D ครับ ได้หมดเลยครับ นี่ครับ โอเคครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งล้ำๆแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมก๊อฟนะครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับแล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ